สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีงาน DIY ถักโครเชต์ที่คาดผมมาฝากกันค่ะ ใช้ไหมพรมสีพลายเส้นเล็กขนาด 2 มิลค่ะ เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 2 ขนาดหัวเข็ม 1.5 มิลค่ะ เริ่มต้นใช้สีชมพูถัก ถักโซ่ 4 ถักพอสองคอผ่านหัวเข็ม2ครั้ง แทงหัวเข็มในโซ่แรก ถักโซ่ 7 นับโซ่ลงมา 3 ทำพอสองคอแทงหัวเข็มในโซ่ที่ 4 ถัดไปถักเหมือนกันค่ะ ถักโซ่ 7 ถักพอสองคอผ่านหัวเข็ม2ครั้ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 4 ถักขึ้นไปเป็นช่องค่ะ ในตัวอย่างถัก 13 ช่อง ท่านจะถักมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ถักโซ่ 4 โซ่จะอยู่ด้านล่าง ถักพอ1คอทับหลักพอ2คอทั้งหมด 4 ครั้งค่ะ ถักโซ่ 1 ถักพอ1คอ4ครั้งลงในช่องถัดไปค่ะ พอ1คอให้ไหมค้างไว้ในเข็มทั้งหมดเลยค่ะ ปลดไหมพร้อมกัน ก็จะได้กลีบดอก1กลีบ ถักโซ่5แล้วถักกลีบดอกอีก1กลีบ ถักโซ่1แล้วถักพอ1คออีก5ครั้งลงในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักกลีบดอกค่ะ ถักโซ่ห้าแล้วถักกลีบดอก ถักโซ่หนึ่งช่องถัดไป ถักพอหนึ่งคออีก5ครั้ง ถักสลับกันจนจบแถวค่ะ ช่องสุดท้ายถักพอหนึ่งคอ4ครั้งค่ะ ถักโซ่สี่เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสี่ถักพอหนึ่งคออีก4ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักเหมือนด้านล่างตลอดแถวค่ะ ช่องสุดท้ายถักพอหนึ่งคอ4ครั้ง ถักโซ่สี่เลื่อนห่วง ถักโซ่หนึ่งตัดไหมค่ะ เปลี่ยนสีไหมแทงหัวเข็มในหลักพอหนึ่งคอหลักแรกค่ะ ถักโซ่หนึ่งแล้วถักควักธรรมดาในหลักถัดไปค่ะ ถักควักธรรมดาในหลักถัดไปอีกหนึ่งครั้ง ถักโซ่สอง ถักกลีบดอกเหมือนสีชมพูค่ะ ถัดไปถักพอสองคอหนึ่งหลักค่ะ ถักโซ่สาม แทงหัวเข็มผ่านไหมสองเส้นข้างล่าง ถักควักธรรมดาค่ะ ถัดไปถักเหมือนกันค่ะ อีก5ครั้ง รวมทั้งหมดจะมี6หลักค่ะ ถักกลีบดอกค่ะ เว้นหลักพอหนึ่งคอไป5หลักแล้วถักกลีบดอกค่ะ ถักควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ช่องถัดไปถักพอสองคอแล้วถักเป็นตุ่มค่ะ ถักทั้งหมด6ครั้งเท่ากันค่ะ ช่องถัดไปถักสลับกันค่ะ สลับลายที่1และลายที่2ถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะ ถักโซ่สอง เว้นหลักพอหนึ่งคอเป็นหนึ่งหลัก ถักควักธรรมดาในหลักถัดไปค่ะ3หลัก ถักโซ่สี่ ถักควักธรรมดาค่ะ1ครั้ง ถักโซ่ขึ้นไป50ถักโซ่ขึ้นไป3ทำกลีบดอกไม้ค่ะถักพอหนึ่งคอลงในโซ่ที่4 1หลัก ถักโซ่3แทงหัวเข็มในโซ่ที่4เลื่อนห่วง ถักกลีบทั้งหมด4กลีบค่ะ ถักโซ่1แบ่งครึ่งกลางดอกถักควักธรรมดาค่ะ ถักควักธรรมดาลงทุกหลักโซ่ ถักเสร็จแล้วถักควักธรรมดาอีก1ครั้ง ถักโซ่4ถักควักธรรมดาในหลักพอหนึ่งคอ3หลัก ถักโซ่2ช่องถัดไปถักเหมือนลายข้างล่างค่ะ ถักโซ่2ถักควักธรรมดาบนหลักพอหนึ่งคอ3ครั้ง ถักโซ่สี่ ถักควักธรรมดาค่ะ อีกหนึ่งด้านจะถักเหมือนด้านแรกค่ะ จะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ หลังจากถักสายที่สองเสร็จแล้ว ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถักโซ่สี่ แทงหัวเข็มในโซ่แรก เลื่อนห่วง ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมค่ะ ลองถักกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ